วันนี้ผมจะมาทำอาหารพิสดารนะครับ เอางั้นเราไปเล่นกันเลย มีผู้หญิงปีศาจกับตำรวจนะครับ ผมจะเอาเจ้าปีศาจก่อน โห เวลาเรามีพริกไทยหยอดด้วยเหรอครับ โอ้โห เจ๋งนะครับ เกมหาตามโหลดได้ Play Store นะครับ มายัง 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 ปีศาจซอมบี้ อ้าว ไปกดต้ม เราจะเลือกส่วนผสมนะครับ เอาปลามันชอบไหม มันก็จะชอบ เอาเนื้อ เอากุ้ง ไม่ชอบบรอกโคลีสุขภาพดี เอ้ย ลองกุ้งมาทำน้ำกุ้งดิ เป็นยังไงวะ อุ้ย น้ำกุ้ง โอ้โห มันจะกินได้ไหมเนี่ยน้ำกุ้ง มันสามารถยกเยกไปไหนก็ได้นะครับ ไปกิน กินเข้าไป โอ้ย เต็มหน้าจอเลย จะบ้วยทำไม น่ากินจะตาย เราจะฟันเนื้อวัวนะครับ เราจะเอาเนื้อไปทอดหรือทอดดีกว่า นี่ทอดแล้ว อาหารสุดแสนอร่อย แล้วก็จะเอาบรอกโคลีมาต้ม มาต้ม ต้มแล้ว อุ้ย น้ำเปลี่ยนสีเลย สงสัยมันสุขภาพดี เลยทำให้น้ำเปลี่ยนสี ต่อไปเราก็จะเอาปลาไปหั่นนะครับ หั่นหัว หั่นหาง แล้วเราก็จะเอามาต้มนะครับ นี่ไม่ใช่ทอด ที่เขาเอาไปทอดเป็นฟรายนะ แล้วผมก็จะเอาให้มันกินน้ำรอก่อน เนี่ย สงสัยเขาไม่ชอบน้ำกุ้งนะครับ เราก็จะเอาแตงโมมาปั่นน้ำ สงสัยเขาน่าจะชอบนะครับ เพิ่มให้น้ำเยอะๆหน่อย มัน แตงโมเยอะขนาดทำไมได้น้ำน้อยนิดเดียวนะครับ น่าจะอร่อย กินปลาเข้าไปอร่อยไหม อร่อยเหรอ กินหางด้วย เออ ไม่สามารถปรุงได้เลยเหรอ <laughs> โปเกมอน โปเกมอน ตีไปนะ น้ำแทบจะเปลี่ยนสี อันนี้โซยุ โอ้โห น้ำเปลี่ยนสี กินเข้าไป แต่ <laughs> ขี้ เหมือนน้ำขี้ อร่อยเหรอ ผมปรุงนะ มันเป็น ผมว่ามันไม่ใช่ปีศาจ มันเหมือนซอมบี้เลยนะครับ ต่อไปผมก็จะเอาลุงหนวด หาลุงหนวด แล้วก็ต่อไปก็จะเอาผู้หญิง ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกได้ เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมาหลายสัปดาห์แล้ว เอ้ย มาหลายเดือนแล้วเนี่ย เพราะว่าผมไม่ว่าง ผมขอเอาปลานะครับ ชอบ ไส้กรอก เออ รู้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ รู้แล้ว เอาอะไรมาทำน้ำ เนื้อไง คุณจะชอบไหม น้ำเนื้อ เขาเป็นคนที่ชอบกินน้ำเนื้อ ต้องเพิ่มเยอะๆหน่อย เพราะว่าเขากินเยอะ ลองกินอ่ะ โห มันยังกินลงได้อีกหรือ นี่ แล้วก็จะทอดเนื้อ เหมือนเนื้อสุกแล้วนะครับ แล้วก็จะเอาเนื้อเก็บ อาหารอันนึงเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว จะหั่นกระดูกออก แล้วก็จะเข้าไมโครเวฟ โอ้ มีเสียงกินได้ด้วย มันเริ่มสุกแล้ว ก็จะเอาเนื้อเก็บ เกิดมาไม่ทันใดก็โดนมนุษย์จับลงหม้อเข้าไมโครเวฟมากินซะแล้ว ไม่ ตายเถอะ อย่าน้ำมาเจ้าปลา เหมือนเจ้าปลาเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เหมือนสุกเต็มที่แล้ว สุก ยังไม่ค่อยสุกมาก เราจะทำให้มันเหมือนสุกๆหน่อย โอ้โห ฟันทีเดียวหัว ก็จะมาทอดเพิ่มเติมครับ เพื่อให้มันสุกกว่านี้ ไปแล้วก็จะเอา ไส้กรอกไส้กรอกแสนอร่อย แล้วก็จะเอาไป ข้าวนี้ทอดที่เครื่องทอดเฟรนช์ฟรายครับ อร่อยอร่อยอร่อย น่ากินไหม กินปลาไป ชอบกินเหรอ กินน้ำเข้าไปด้วย กินเข้าไปอร่อยไหม อร่อยมากเลยครับอันนี้ อร่อยมากเลยครับโอ้โหมันชอบกิน แต่คนนี้เขาน่าจะชอบกินเนื้อนะครับ ต่อไปก็จะเอา สาวน้อย สาวน้อยน้อยละ สาวน้อยร้อยล้าน <laughs> ละครช่องสามแล้วโว้ย มาเร็วๆมาแล้วตัด ทุกเช้า นี่ เขาชอบกิน เขาชอบกินปลาเหรอผลไม้เขาชอบไหม แต่เขาชอบ เราจะแตงโมไปปั่นน้ำ เราผสมไปเลยคนชอบกินผักก็ต้องกินเยอะๆ โอ้โหน้ำผสมกันอย่างกับน้ำขี้เลย เราก็จะเอานี้มาหั่นกระดูกอีก ก็จะมาทอด เฮ้ย มันก็สุกเต็มใจแล้วก็เราก็จะนี้ เพื่อ เราจะเอาผักมาต้มนะครับ ตรงนี้น้ำจะเปลี่ยนสีแล้ว เรื่องน้ำเปลี่ยนสี มันก็สุกแล้วนะครับแล้วต่อไปเราก็จะเอาปลามาไป ไม่พูดจะฆ่าผมผมมี ญาติพี่น้องอยู่ตั้งเยอะเดี๋ยวน้ำมาไปเถอะโอ้ ชาติหน้าฉันจะฆ่าแก เออ เออ เออโจ ก็จะเอาปลามาจากที่ตลาดนะ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบกินนะเนี่ย ทำไมอ่ะ โห อร่อยจะตาย ปลาไปอยู่เป็นเพื่อนฝูง นี่ไป ไป โห กินเยอะมากครับ โอ้โห เลย กินน้ำอ่ะ โห น้ำผสมกินช่วยเลยครับ โอ้โห มันเขาจะน่าจะชอบนะ ก็